สวัสดีป้าลุงพบกับช่องของน้องมิตรป้าลุง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้เจาะบ่อบาดาลบ่เลยมื้อนี้ เด้เพิ่นมาเจาะให้แล้วเรียบร้อยแล้ว เพิ่นมาเจาะเรียบร้อยแต่ว่ายังบ่ทันแล้วป้าลุงเอ้ย เฮาก็ตักน้ำตักน้ำในห้องน้ำ
แม่น ตักเอาน้ำในนี่
เด้นี่
ในอ่าง
ยังเต็มอยู่น้ำเฮาก็
แม่น เพราะว่าเพิ่นว่าตักเอาได้นี่ก็ได้ไปแล้วเฮาก็โยกออกเบิด
แม่นบ่ได้เฮาก็ตักออกคือเก่า ก็เลยเฮาก็บ่บ่ได้ไปจักไกลบ่ลงเอ้ยตักเอาในใกล้ๆ
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเด้อจ้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและหักแพง บ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ มานี่กะพ่อๆกับช่องน้องมิตรพี่น้องเอ้ยแม่ตาเป็นตากล้องให้เพิ่น แม่ตาเป็นตากล้องให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
อยู่นะ
หิวเพิ่นหิวน้ำ เพิ่นหิวน้ำพี่น้องหิวน้ำไปใส่ หิวอันไหนนี่แหละ
มันไปตักไกลเลย
แม่น ตักอันไหนใกล้ๆเลย เบิดละสามพุยน้ำ น้ำสามพุยนะเบิดเลย ปาดตัว ป้านาพอเจียวตัวว่าสี่พุยสิพอขนาดสามพุยยังเบิดแหละ น้ำสามพุยเบิดแหละพี่น้องเอ้ย ไอ้มีดเพิ่นหิวค่ะเนี่ยแต่ฝนตก ฝนตกลงมามีน้ำ มีน้ำในอ่าง บ่อนั้นคุ้มของน้ำนี่แหละ ก็เลยหิวเอาในนี่ เปิดสิพ่อกับลงเฮิงเติบแล้วนี่นะ ทางน้ำสั่งบาดาล เจาะน้ำสั่งบาดาล แน่ มันอยู่ติ้วติ้วเลย ให้แน่แต่ว่าน้ำมันนั่น อันดินมันอ่อนแน่พี่น้องเอ้ย ดินมันอ่อนแน่มันกะกะว่าคือสิพ่อไว้เนาะ คือสิได้ไว้อยู่หรือจังใด เราก็ยังบ่ฮู้ถ้ารุ่นถ้าส้มไปนำกันพี่น้อง เจาะในในข้างข้างเฮือนนี่แหละ บ่ได้เอาไกลปานใด นี่ก็น้องสาวเฮากับเครื่องปลูกกำลังงามพี่น้องเอ้ย นะคือน่ะบ่มีหยังดอกมีแต่เครื่องปลูกเบิด มีหมักหุ่งหมักแตงหมักพริกหมักเขือ อันนั้นไอ้มีเพิ่นปลูกหญ้าใส่เดินอีกกำลังปรุง จักหน่อยแม่ตาสิพาไปเบิ่งน้ำหนองพี่น้องเอ้ย ว่าได้หลายส่ำใด อืมถ้าเบิ่งถ้าส้มไปนำกันพี่น้องเอ้ย ก็จักชั่วโมงได้สิแล้วเพนจักแล้วหรือบ่เนาะ หักจักแล้วล่ะดินมันอ่อนเนาะยังบ่ฮู้ ใส่ทั้งที่สองอีก นี่พี่น้องน้ำน้องเมฆก็ยังไหลอยู่จะลอกจะลอกอยู่นี่นะกะ ยังไหลอยู่เด้นะน้ำน้องในไหลเติบ อืม ท่วมแล้วโนนยังนี้หนึ่งเนี่ยทางเบื้องนั้น ทางนี้เลิกเติบได้นี่เนาะเที่ยงบ่จักโกขาเนาะ ฮะ เที่ยงแอวบ่ อืม ประมาณเพียงเอวพี่น้องเอ้ยข้างเบื้องนี่ เพราะว่ากะยังไหลลงอยู่เลย เพิ่มจะลอกจะลอกอยู่นี่นะ เพราะว่าน้ำมันบกไวนะ น้ำให้น้ำมันบกไว อืม อ่าพังเบิ่งอีกเนาะเขาเจ้าว่าพ้นมันสิฮอดวันที่เช้าพี่น้องคันถ้าพ้นมาเพิ่มอีกน้ำเครื่องน้องเฮาก็จังสิได้ปล่อยปลาเพราะว่า อันเฮาย่านน้ำมันร้อนเนาะน้ำบ่หลายนะย่านปลามันตายก็เลยยังบ่กล้าลง รอเบิ่งอีกซะก่อน น้ำน้องเฮาก็ได้เพียงแอวแล้วพ่อใหญ่เอ้ย ห่างเมืองนี่ ทำนี่ก็โอ้ยดีใจแล้วได้น้องน้ำน้องทำนี่ก็ ถ้าเบิ่งสะสมไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อือ เนี่ยเพิ่นเร่งว่าซั่น เพิ่นจะให้มันถึงไว มันก็เลยเร่ง ไอ้มีเพิ่นก็หิวน้ำ แค่แน่แต่มันใกล้ แม่ว่าอยากให้น้องเปลี่ยนเพิ่นบ่ให้เปลี่ยนเพิ่นน้องนิดเพิ่นเอาหลาน ไอ้แม่เพิ่นก็เลยบ่ให้น้องเปลี่ยนเพิ่นหิวเองเพิ่นว่า แต่แต่เพิ่นหิวเพิ่นหิวเอาในบ่อนอ่าง อ่างอันห้องน้ำมาแหละในท่อห้องน้ำ เพราะว่าฝนตกเมื่อวานเนี่ยเนาะมันมีน้ำ ก็เลยได้ขั้นสั้นก็จะได้ไปแก่แล้วพ่อใหญ่เอ้ยแก่มาแต่เฮือน มาปม ถ้าเบิ่งถ้าชมไปนำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าตัวยังบ่ได้แล้วบ่ลงไว้โห เหิงเติบเพิ่นสิแล้วก็ครึ่งมื้อประมาณครึ่งมื้อ นั่นน่ะ เบิดน้ำจักแม่นจักพุยเลยหลายพุยเติบ ใครแต่บ่แดดบ่ลงไว้บาดนี้มันห่มเลยคือพระ คือฝนสิตกนี่แหละ อันนี้เราก็แก่น้ำลงมาอีกสองพุย หากบ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่บ่ลงไว้คันบ่พอก็สิได้ แก่ใหม่อีก น้ำเราก็ ในห้องน้ำน่ะตักเบิดแล้วบ่ลงไว้ในหั้นน่ะ ตักเบิดแล้ว ถ้าฝนตกมาไคแน่เพราะได้ตรงเอาน้ำฝนเพราะสิบ่ได้ตัก แป้นเฮือนก็ยังบ่ทันใส่บ่ลงไว้แล้วเวียกเพิ่นนี่ก่อน แม่เพิ่นเมื่อเฮ็ดกินไว้ท่าเพิ่นไว้ท่าคนงาน แล้วก็บ่ได้กินข้าวกินข้าวเที่ยงเลย น้ำหนองเราก็ได้หลายเติบบ่ลงไว้ ฝนตกหนักเมื่อวานนี่ โอ้ หิวน้ำบ่ได้หั่น ตอนน่ะสี่พุยบ่ลงไว้หิว หิวตัวก่อนน่ะก็สองพุยมาหิวอีกทีหลังสองพุยพอดีเป็นสี่พุยบ่ลงไว้ ตอนเราเอาลงมาเมื่อวานนี่ก็ สามพุย พอดีเป็นเจ็ดพุยแปดพุยแล้วบ่ลงไว้เด้นี่ หากยังบ่ทันเบิด ตัวนั้นก็ยังตัวนี้ก็ยัง นั่นน่ะ ถ้าบ่พอน้ำบ่พอเราก็สิได้ตักใหม่อีกลงไว้ จน นี่ก็ยังน้ำบาดาลยังบ่ทันถึงน้ำบาดาลซ้ำบ่ลงไว้ หากเบิดเบิดน้ำในกระถางนี่ เจ็ดกระถางเลย เจ็ดแปดกระถางแหละบ่ลงไว้ ยังบ่แล้ว หากประมาณครึ่งมื้อพุ่นล่ะเขาเจ้าสิแล้วก็ บ่อนบ่อนง่ายก็ง่ายบ่อนยากก็ยาก คันหาเบิ่งคลิปต่อไปเด้อป้าลุงเด้อว่าน้ำสิใสหรือบ่ใส ถ้าเบิ่งตอนเอาท่อลงคลิปต่อไปป้าลุงแล้วก็ถ้าเบิ่งน้ำเนาะว่าน้ำสิใสหรือบ่เฮาสิใช้แบบว่าเอาอันไม้โยกเอาคือของพ่อออนหั้นแหละป้าลุงเอ้ยเพราะไฟฟ้ายังบ่มายังบ่มีไฟฟ้าลงมายังบ่มีไฟฟ้าลงมาเถียงเลยยังบ่มีไฟฟ้าลงมาเถียงเลยถ้ามีไฟฟ้าลงมาก็ไคแน่ป้าลุงเอ้ยเดี๋ยวป้าลุงมาหานี่น้องมิตรขอลาแล้วป้าลุงนี่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ในเด้อป้าลุงเด้อพ้อกันคลิปหน้าป้าลุงสบายดี